2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97นี่แหละนะแหละนะเขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะเขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมนะคะแต่ว่ารอบนี้นะคะเราจะปรบมือพร้อมกันด้วยนะคะ2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97นี่แหละนะแหละนะเขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะเขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ เดี๋ยวร้องพร้อมกันอีกรอบนึงเนาะ พร้อมกันนะคะ3 4 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97นี่แหละนะแหละนะเขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะเขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ